ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เรามีงานตัวใหม่นำเสนอครับเป็นกลางตัวใหม่ครับ ตัว เอ บี ครับตัวพัฒนาจาก เอ บี ตัวเก่าเป็นพัฒนาเป็น เอ บี ตัวใหม่ครับผมครับ ตัวนี้ก็รูปลักษณ์เก๋ไก๋มากขึ้นครับผมครับมาเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างครับผมครับ อ่า เออ นี่ครับทีเด็ดครับผมหัวใจครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นกลาง เอ บี ตัวใหม่สำหรับเอกซาวครับ ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับตัวนี้เราเพิ่มเติมอะไรบ้างครับไม่ว่าเป็นโลโก้ยังคงเป็นตัวเก่านะครับผมเอกซาวตัวเก่ารุ่น เอ บี สิบสอง ครับผมครับเพิ่มเติมตรงไหนครับผมด้วยอีกหนึ่งจุดที่เราเพิ่มมาครับเบาครับไปเสียบเวลาขาตั้งครับผมครับก็จะดูสวยงามมากขึ้นสมดุลมากขึ้นครับตัวแรกไม่มีไม่มีที่เสียบขาตั้งให้เป็นลูกค้าอยากได้ขาตั้งด้วยครับตัวใหม่ครับเราพัฒนาครับด้านหน้าเอาแบบไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโซนตรงนี้ครับผมสิบสองนิ้วครับผมครับไม่ว่าจะเป็นโซนใส่แหลมครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดึงลำโพงดึงแหลมลงไปครับเพื่อให้จุดกำเนิดเสียงทั้งสองอันครับมาพร้อมกันครับแม่เหล็กอยู่เท่ากันวอยอยู่เท่ากันนะครับรับรองครับ ดี บี เพิ่มแน่นอนครับผมด้านหลังครับเราก็เพิ่มเพจมาให้ครับผมเพื่อสลับใส่ Speakon ดูเก๋ไก๋มากขึ้นครับด้านบนครับก็ยังมีหูจับอีกนะครับมีหูจับอีกครับผมครับมีหูจับอีกครับเห็นไหมครับผมเก๋ไก๋มากขึ้นใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมเพิ่มเติมมาอีกครับผม นี่ครับตะแกรงปั๊มครับผมครับนี่ครับชุดนี้เพิ่มตะแกรงปั๊มมาให้ด้วยนะครับผมครับถือว่าคุ้มค่าครับผมครับสินค้ารุ่นเดิมครับอัปเกรดใหม่ราคาเท่าเดิมครับใช้ไรก็เดิมครับผมครับ ตะแกรงก็อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับนี่ครับใส่ตะแกรงก็จะดูดีมากขึ้นครับผมครับโดยตระกูล เอ บี ครับเราทำมาสองรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น กลางรุ่นเบสครับผมนี่เป็นรุ่นกลางครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมมาครับทีนี้ต่อมาเป็นรุ่นเบสครับผม ครับแล้วก็มาในรุ่นครับเราทำมาคู่กันครับสลับเบสครับกับกลางทำมาคู่กันครับข้างบนเสียงเบสก็จะมีเบาเสียบเหมือนกันครับรองรับกับเสียงกลางใบนั้นเหมือนกันครับผมครับเราทำทุกอย่างครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีครับช่องล็อกครับการตู้ไหลครับผมเพราะว่าข้างล่างทุกตู้ครับ เราจะมีลูกยางครับข้างล่างตู้มีลูกยางทุกตัวครับผมครับตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นมาตินครับผมครับไม้อัดเป็นยี่สิบมิลทั้งหมดนะครับครับ ยี่สิบมิลทั้งหมดดูภายในของเราครับผมครับ ด้านข้างครับด้านข้างก็จะมีหูจับให้นะครับสองอันครับผมครับแล้วก็จะมีโลโก้เอกซาวด้วยนะครับนี่โลโก้เอกซาวด้วยครับผมครับมาตินตัวนี้สำหรับใครที่ชอบแบบเบสสไตล์นิ่มๆครับผมผมแนะนำตัวนี้ครับนิ่มๆจะได้ครบทุกความถี่ครับผมครับข้อดีของตู้หน้าเปิดของมาตินคือฟังนิ่มฟังสบายไม่เน้นความถี่ใดความถี่หนึ่งจะไม่เหมือนกับเทอร์โบครับเทอร์โบเน้นความถี่กระเดื่องอย่างเดียวแต่มาตินตัวนี้ครับ มาทุกความถี่ครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบสมือเบสสายกระเดื่องก็ติดแบบนิ่มๆนุ่มลึกมาด้วยครับผมครับ ส่วนข้างหลังครับผมครับข้างหลังก็จะมีเพจ Speakon อีกหนึ่งตัวนะครับครับสลับใส่ Speakon ดูเก๋ไก๋มากขึ้นครับผมครับครับตัวนี้ตู้เปล่าก็ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมพิเศษเลยครับผมครับมีตะแกรงด้วยนะครับมีตะแกรงหนึ่งแผ่นครับด้านหลังตะแกรงก็มีฟิลเตอร์เหมือนกันครับกันฝุ่นกันเด็กน้อยเอาแนวเสียบดอกลำโพงครับผมครับ ในในตะแกรงเราก็มีโลโก้เอกซาวด้วยนะครับนี่ตัว เอ ครับสัญลักษณ์ของเราเอกซาวครับผมครับและตัวนี้ครับผมเราก็ทำมาคู่กับตัวนี้ครับ นี่ครับเขามาคู่กันครับนี่ครับเขามาคู่กันครับชุดนี้ครับผมครับเราออกแบบมาคู่กันเลยนะครับผมเพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์มากที่สุดครับผมครับสำหรับสายบ้านครับแนะนำตัวนี้คุ้มค่านอนงานเป็นงานไม่อัดทั้งหมดไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางครับงานไม่อัดทั้งหมดครับงานหน้าก็เป็นตะแกรงปั๊มทั้งหมดครับรับรองว่าตั้งในบ้านสวยงามแน่นอนงานสมัยนี้ครับไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนครับแค่นี้ก็สามารถออกงานได้แล้วเหมือนกันครับเบสหนึ่งกลางหนึ่งครับก็สามารถออกงานได้แล้วและสำหรับใครที่มีดอกอยู่แล้วครับก็สามารถซื้อตู้เปล่านี้ไปใส่ได้เลยว่าเป็นตู้เบสสิบแปดนิ้วตู้กลางสิบสองนิ้วครับหรือลูกค้าใส่ดอกยากลำบากก็ยกมาที่บริษัทให้เราเลยครับเราจะการใส่ดอกให้ฟรีเลยนะครับผมครับสำหรับชุดนี้ครับใครได้ยกมาใส่ดอกที่บริษัทครับผมครับก็ฝากไว้อีกสองตัวครับผมสำหรับสินค้าใหม่จากเอกซาวครับผมครับตู้เบสมาตินตู้กลาง เอ บี ครับ โฉมใหม่ครับผมครับเราทำสองตู้นี้มาคู่กันครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายสะดวกสบายสำหรับคอสายบ้านทุกท่านครับผมครับ นี่ไงหลังบริสุทธิ์มันก็มินเอาลงกันนะวะ
เดียงดังเดียงดัง
ปัง สนใจสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่เพจบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดครับผมเข้าไปที่ Facebook ของท่านหรือ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าบริษัทเอกซาวชัยภูมิครับผมคลิกเข้ามาในลิงก์ของเราเลยครับผมในเพจเราก็จะมีสินค้ามากมายถ้าเลือกครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือก๊อปรูปนั้นๆครับส่งไปใน inbox บริษัทเราได้เลยครับผมเราจะมีพนักงานคอยตอบครับผมย้ำนะครับผมสินค้าของเราต้องสั่งทางเพจ Facebook ของเราเท่านั้นครับผมสนใจสินค้าตัวไหนหรือมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงหรือต่อสายไม่ถูกปรับสายไม่เป็นครับส่งเข้าไป inbox เราเลยครับผมจะมีพนักงานคอยตอบคอยบริการท่านอยู่ตรงนั้นครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับห้ามลืมไปเด็ดขาดครับผมก่อนโอนตังทุกครั้งครับลูกค้าต้องดูและตรวจสอบให้มากที่สุดครับต้องเป็นชื่อบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดเท่านั้นครับชื่อบัญชีครับผมเลขบัญชีอื่นหรือชื่ออื่นยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดครับผมเมื่อตรวจสอบบัญชีเป็นชื่อบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดแล้วครับผมให้มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและหนึ่งช่องทาง YouTube ครับเอกซาวชัยภูมิครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมคุณครับผม